เอาดึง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 โอ้ยดึงแรงจังเลย
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับเมื่อนี้คำสี มาออกหมายเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ หมายอุ้ยปลากินเบ็ดแล้วครับพี่น้องเนาะ ปลากินเบ็ดแล้วครับนานา ตอดแล้วครับหลังนั้นนะ เมื่อนี้อยู่คลองละครครับพี่น้องเนาะไปลุ้นกันว่าสิได้ปลาบ่พี่น้องปลายังกินเนาะไปเบิ้งกันครับพี่น้อง แต้มแรกปลากระมังครับพี่น้องเนาะ เอาเลยครับ ปลาใหญ่ครับพี่น้อง สวยเลยครับหมานครับ เดี๋ยวชักลงน้ำแล้วครับพี่น้องแต้มแรกครับ ครับพี่น้องคำสีลงเม็ดไปแล้วนะครับหาขั้นพี่น้องเนาะ สองขั้นฝั่งนี้ครับพี่น้อง อีกสามขั้นอยู่ฝั่งนี้เนาะ ลงไป สักพักนึงก็กินแล้วครับได้แต้มหนึ่งนะครับปลา กระมังนะครับพี่น้องเมื่อนี้คำสีก็มาอยู่ที่คลองลาค้อนเนาะ บรรยากาศนะครับ คำสีก็มาอยู่ห่มเนาะ อยู่ห่มใหม่เนาะแถว ต้นตาลนะครับแถวต้นตาลแถว นี่ครับเนาะบริเวณหมายนะครับ สำหรับเหยื่อที่ใส่มือนี้เนาะคำสีใส่ เหยื่อที่คำสีใส่มือนี้ทำนะครับเบ็ดทั่วไปครับพี่น้องเนาะ เป็นห้ำผสม ไผ่เขียวเนาะ ผสมกัน3อย่างนะครับพี่น้องหมักไว้คืนหนึ่งนะครับ แล้วมาตกเลยครับพี่น้องก็มาลุ้นกันว่าเหยื่อที่เราใส่มือนี้สีดีบ่นะพี่น้องเนาะ ตะกร้อก็เป็นตะกร้อ คำสีใส่มือนี้เป็นตะกร้อน้อยนะพี่น้องเนาะ ตะกร้อน้อยตะขอน้อยนะครับ 0.8 นะครับพี่น้อง เราไปลุ้นกันนะครับว่าตะขอเขาใส่นี่ปลาสิกินเบ็ดบอลเนาะพี่น้องเนาะไปลุ้นกันครับ มีสายยอนพี่น้อง โอ้โหดึงตอนไหนเนาะ โอ้โหมีป่าป่ะพี่น้องเนาะ โอ้มีครับนี่เนาะเป็นป่ากะละมังพี่น้อง กะละมังครับ ป่ากะละมังครับพี่น้องเนาะแต้มที่สองครับมันๆครับพี่น้อง มื่อนี้คำสีเตรียมเบ็ดมาดีเนาะดวงเบ็ดเปลี่ยนใหม่นะ ถ้าติดปลานิลอาจจะบ่พลาดนะพี่น้อง ไปลุ้นกันครับพี่น้อง ตอนนี้9:17 น.ครับพี่น้อง คำสีก็จะลุ้นไปยาวๆครับตามชมตามเชียร์กันครับพี่น้องให้กำลังใจคำสีครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับกดติดตามให้กำลังใจครับพี่น้อง เอาหน่อยพี่น้อง แต้มที่สามครับ แต้มที่สาม เอากินเลยไหนขั้นไหน เอาดึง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 ปลานิลแน่ๆเลยเนี่ยโอ้ยดึงแรงจังเลยอะ โอ้ลากไปตั้งไกลนะนะ
เอ้าปลาอะไรวะตายเลย
อยู่ว่าสิงมันไม่ค่อยจะอยู่อ่ะ น้องสิงกำลังจะวัดปลาให้ เอาเลย ตัวใหญ่
ติดถุงเหรอเมื่อกี้ถุงติดมาเมื่อกี้น่าจะมีขยะอยู่แถวนั้นปลาอยู่ ไม่บางทีก็เหมือนไม่มีแรงหรอกปลา ดึงมาตัวนิดเดียว ได้3 แต้มเลยไหนเห็นไหมพี่บอกแล้ว
ปลา ตัวนี้ดึงแรงนั่นน่ะเอาปลดใส่หน่อย
ใหญ่มาก
เดี๋ยวพี่ปลดก็ได้ น้องสิงงัดมาให้แต้มใหญ่ๆแล้ว เอาปลาเอาไปก็ได้เอา นู่นกระชังพี่ น้องสิงมาช่วย วัดเบ็ดนะได้ปลาตัวหนึ่ง
โอ้ได้ผ้าขาว
อยู่ป่ะ อยู่ ปลาอะไรครับปลานิลเหรอ น้องสิงมาสองแต้มแล้ว คันเดียวเลยนะ น้องสิงวัดปลาตะเพียนมาแล้วเอาปลากระมัง แต้มสวยอยู่
ยิงไปตัวแรกมันต้องได้เป็นนินน่ะ
มันต้องได้ปลานิลใช่ไหม น้องสิงห์ครับมันต้องแต้มแรกมันต้องปลานิลนะ
เป็นตาเดียวเลย เอาละ เออตัวใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่แน่ วู้ไม่อยู่ ไปแล้ว โอ้อยู่ปลาเล็ก ปลาเล็ก ปลาเล็กอ่ะ โอ้ย
วันนี้เก็บกะละมังนี่แหละ อยู่วะ ปลาอะไรหูตัวใหญ่ ตัวใหญ่วะ โอ้ มันเริ่มเลยวะ น้องสิงห์มาแล้วน้องสิงห์ตะเพียนตัวใหญ่เลย
ได้อยู่2 ขีด
โอ้โหเนี่ยวันนั้นพี่ได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้อยู่
โอ้ยเมื่อวานได้ใหญ่กว่านี้อีก
เนี่ยตรงนี้นะ
ตรงนี้แหละ
มันจะไข่แล้วนะพี่ว่านะไข่เต็มท้องแล้วเหรอ
น่าจะไข่อยู่
มาแล้วเต้นที่รอคอยน้องสิงห์
สวยไหม
สวยดิโบ้เลย อ๋อตก อ่ะปลาไปไว้ ครับพี่น้องคำสีก็ได้ย้ายไม้เนาะ ได้ย้ายไม้จาก ต้นตาลเนาะ ฝั่งนู้นครับต้นตาลฝั่งนู้นเนาะ ปลาบ่ใครกินเลยกินห้างพี่น้องเนาะ คำสีก็เลยย้ายไม้มา ตอนแรกว่าจะไป ข้างสะดุ้งฝั่งนั้นนะครับพี่น้องเนาะ หมองเคยตบเนาะฝั่งนั้นเนาะแต่ว่ามันสูบน้ำอยู่ สูบน้ำมันเสียงดังจังน้อยเนาะ ก็สิดังมาฮอดอีกจังน้อยแต่ว่าหมองหันสิดังแห้งกว่าเนาะ มีคนลงหาหอยพร้อมเนาะ คำสีก็เลยย้ายมา หนาสะดุ้งเนาะ หนายกย่อฝั่งนี้พี่ เด็กน้อยครับพี่น้อง เป็นไงครับ ปลากระมัง แต้มสุดท้ายครับพี่น้อง สวยๆครับ แจ๋ว ครับพี่น้องคำศรีก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับเนาะเก็บของเรียบร้อยแล้วครับ เก็บของเรียบร้อย เตรียมกลับบ้านแล้วครับพี่น้องเนาะนี่คือปลาคำศรีหาได้มื้อนี้ครับพี่น้อง คำศรีบ้านนอก ในกรุงครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ปลาขาวไอ้ต้อยครับพี่น้องเนาะ ก็จะได้ขัวตากแดดแล้วครับพี่น้อง ได้ปลาขาวเนาะปลานิ้นบ่ได้ครับมื้อนี้บ่หมานปลานิ้นเนาะหมานแต่ปลาขาว ครับพี่น้องคำศรีก็สิกลับบ้านแล้วครับ มื้อนี้การทำมาหากินของคำศรีก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้คำศรีมาตกปลาหาอยู่หากินครับบ้านนอกในกรุงครับพี่น้อง เป็นมื้อวันหยุดของคำศรีครับ มื้อนี้คำศรีกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง มื้อหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ